ซ้าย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 
เตรียมนะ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 ไอ้เหี้ยลอย ไปลอย อุ้ย
อยู่ที่ที่มึงสบายใจ
เฮ้ยเฮ้ยเจ้า เจ้า ว้าวว้าว พลังของเจ้าคือก๋วยเตี๋ยว
รถถังรถถัง
ตรงไหน
มึงเห็นไหมน่ะตรงอีอะ
ตรงอีไหนวะ
ตรงถังแทง
ขนาดไหนกันเชียววะ
เงาปืนสไนด์รถถังมา
เออกูเอามา กูลูกศิษย์กาบี้เลยนะเว้ย ยิงห่วยเอ้ย
เดี๋ยวใครวะ
ตรงไหนวะ
ไอ้ถามไอ้เชี่ยกูสามาแอบอยู่คนเดียว
นี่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 
มีคนบอกว่ากูอยากยิงคนไม่อยากยิงรถถัง
มีดิ ในอีเนี่ย
เสียงรถเสียงรถ
มันไม่เห็นกูหรอก
อ๋อ
มันเห็นกูแล้ว
รถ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 เห็นก็เฮียแล้ว ที่ผ่านแล้ว
เออ
มันล่องล่องนี้มันดีได้วะไอ้ที
โอ้โอ้นู่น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 เหมือนจะเจอคนนะ
แก เป็นรถถัง
ไม่ใช่คนวะ
เจอรถถัง
มันไม่เห็นพวกกูง่ายๆหรอก เฮ้ยยี่สิบเอ็ดฮิตกูไปยิงโดนส่วนไหนวะเนี่ย อ๋อคันมันเล็ก คันมันเล็ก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 
แตกวันเดียวครับ
กูน่าจะจัดการง่าย
มีรถมีรถมานะ
เออเห็นแล้ว เฮ้ย เรียบเรียบร้อย
A few moments later.
กูยังยิงใครไม่ได้
ใครก็ยิงกูไม่ได้ มันคงไม่เห็นหรอกมั้ง เนียนๆไว้เหมือนเป็นดอกไม้ ไม่ไม่ละไม่ละ เฮ้ย
ไม่รู้กูยิงรถถังแล้วเฮียมันยิงอะไร
เฮ้ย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  เฮ้ย ความดันขึ้น
Good night, girl.
มันคงไม่เห็นใช่ไหม
I'll see you tomorrow.
สัตว์ สงครามยานยนต์ก็นี่แหละ เอาคันนี้เอาคันนี้ไปใช้ไหมล่ะ
ก็ดูดิไอ้เฮียมันซ่อมได้วะ แน่ใจนะถาม
ซ่อมได้กดรีเพย์เนี่ยเออ
<laughs>
แป๊บนึง
ยิงทีเดียวก็แตกแล้วนะไอ้เฮีย
กูเป็นคนขับใช่ไหม
เออ
เอามือดิ แตกยังไงวะ เอ้ยมึงคิดจะใส่เครื่องบินอย่างนี้เหรอ
อ๋อเฮีย
ข้างหน้ารถถังวะ
ยิงไปดิ ที่ผ่านแล้วถาม
ลงลงก่อนลงก่อนลงก่อน
มาปะรอบ
ต้องยิงดักวะยิงดัก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียวเฉียวกูเลย
อ่ะมึงรอบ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 
หลังก๋วยเตี๋ยว
เอาระเบิด เอาซีโฟแตะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เอออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ไม่ดิด
อีกนิดเดียว
ไม่ดิดไอ้เหี้ย
อีกนิดเดียว
ก็ไม่เห็นดิดเลยไอ้ตัดไม่ดิดไอ้เหี้ย
นั่นแหละ
สวย
มาเหอะสงครามยานยนต์จะเริ่มขึ้นแล้ว
กูต้องทำ กูต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
เหมือนที่นี่ปืนเขาจะไม่ยิงกันนะ
ที่ผ่านรถ พวกกูเหมือนมันจะเอาไม่ได้วะ ไอ้ชิบหายตรงกูมีคนวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงอย่าว่าตรงมึงเลยตรงกูก็เห็นคนขับอยู่ เอฟ สอง
ตรงกูมันเอาไปเนี่ย
เฮ้ย โอ้ ไอ้อาม
อะไร
แผนเรา
Five minutes later.
ปฏิบัติการระเบิดรถถัง
นั่นไงนั่นไง
ข้างหน้าข้างหน้าปะเออข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ได้ได้ได้แล้ว
อยู่ตรงสะพานเลย
หุ้ยสองคันเลยเหรอวะ
โอ้ไม่
เฮ้ย
เรื่องไปผังไอ้สัส
เอ้ยกูลอย เฮ้ยยังไม่
หาพยายามหาคันหาคันที่มันจะพังใช่ปะ ไอ้คันเลือดเต็มมันไม่พังวะ
เมื่อกี้กูได้ยินเสียงเดินตอแตะตอแตะนั่นไงนั่นไงไอ้คันไอ้คันเร็วๆนี่มันมันบางมันบาง
นี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าปะ เดี๋ยวดิ
ขอร้องขอขอร้องขอร้องแล้วมันระเบิดควันแล้วมันใกล้แล้วอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะมันลงมันลงเอาเลย
ไอ้โดนโดนยิงกันด้วยอ่ะมันโดนยิงกันด้วย
ได้หนึ่งได้หนึ่ง เห็นไหมนะเห็นไหมนะ
เห็นปะ
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
เห็นเห็นแล้วแต่กูไม่รู้เห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่กูไม่รู้มันจะเห็นเราหรือเปล่าอ่ะ ขอขอเอาชัวร์นะ
ไอ้เหี้ยผ่านมา
เอ้ยเอ้ยทันทันทัน
เขาหลังข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เอ้ยมันจะพังแล้ว พังแล้วนี่หว่า
เฮ้ย
พังไงวะไอ้ยาพังแล้วดิมันจะพังแล้วดิมันจะพังแล้วนะ
เอาเลยกดกดนั่นแหละ
เรียบร้อย ตายดีเรา ที่ประจำเรา ไอ้เหี้ยรถรถหายวะ
เดี๋ยวมันก็เกิดเก็บเก็บระเบิดไปก่อน หรือมีคนเพิ่งเอาไปแต่เราเพิ่งใช้
ก็จะมีคนเพิ่งเอาไป
ดูแผนที่ดิ
เอาขับคันนี้ไปก่อนดิขับคันนี้ไปหาที่อื่น
ทีนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่ต้องระแวงแล้วมันรถถังก็ต้องระแวงเรา
ตรงไหนมีรถบ้างวะ ไปข้างหน้าพี่
ตอนแรกเราเป็นคนระแวงรถถังนะแต่ตอนนี้มันเกมเปลี่ยนไปแล้วไอ้น้อง
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
เอาไหนอะนี่เหรอ
เนี่ยเออ
Charges are set. Explosive charge ready.
เต็มคำเลยอะ
เกมเปลี่ยน เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ
เฮ้ย
เออ
มันเริ่มระแวงเราใช่ไหม
ไหนปะเห็นปะข้างหน้าถ้ามันเลือดเต็มอ่ะไอ้เหี้ยมันเห็นแล้วแหละชิบหาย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 ละ
เห็นแล้ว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  เห็นแล้วเห็นแล้ว
ชิบหายละไอ้ทำไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว
เฮ้ย
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
เป็นเป้าหมายละ
นี่กู เกือบพีจีแล้วกดเลขสี่รอเลยเนี่ย
แล้วเมื่อกี้ใช่รถถังป่าวะ
ไม่รู้อ่ะกูมุมมองมันคนละมุมกับมึงเลย
เมื่อกี้ดินเหมือนยิงปืนใหญ่ เออทีเดียว
เบี่ยงข้างหน้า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 
เนี่ยมันเห็นละข้างหน้า มันจะเห็นละเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขวามือ ไม่เห็นแล้วปะ
ไม่รู้กูไม่รู้ ตอนนี้ ไอ้ถังจะยิงไอ้เหี้ย
เตรียมประชิดนะเต็มประชิดนะ ยิงเรียกก่อนยิงเรียกก่อน มองมองไม่เห็นมองไม่เห็นจออีกจออีกจออีกจอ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 อีกจอ
ไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะ ใจเย็นดิ
จอมาเลยจอมาเลยโอ้ย เลี้ยวซ้าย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  ตรงดีกูเห็นมีคันนึง
เห็นละคันแต่มันอยู่โคตรไกลข้างหลังข้างหลังที่ผ่านละจะยิงโดนป่าวะเนี่ย
หลังไหนวะ
เหี้ยแหละ ข้างหลังเราเนี่ย
กูกูหลังไหนวะ
ประตู
เอากูเห็นละ
ไหนวะตรงดีตรงไหนวะ
หรือแตกไปแล้ว
เนี่ยนะ เหี้ย
ใช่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 
บุ้ม
อู
เหี้ยไม่ผังเลยผังวะ
้มตาย
ผังวะ สวย
เห็นรถลอยไปไหนอะ
Five minutes later.
กูมาแล้ว
เราถามเราถามพังยังวะ
มาแล้วกูมาแล้ว
เออมันยิงเลย
อ๋อปืนคกใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ
เออ
มาเลย อยู่ไหนวะ หวังว่าจะได้ใช้นะ
เอ้ยเดี๋ยว แน่ไหม ยิงแม่งยิงยิงกูเลย
กูหันไม่ได้มึงต้องเลี้ยว กูได้นิดเดียวหันได้นิดเดียว
โอ้โห เนี่ยคนไหนปะ
เจ็บเจ็บ
ยิงรถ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 
เออมันเก่าเหมือนเรานี่วะไอ้สัตว์ ไม่ได้แล้วกูยอมไม่ได้แล้ว
เหี้ยเล่นเหมือนเราไอ้สัส
ไอ้สัตว์ เหลี่ยมชนเหลี่ยมได้แต่ ไม่ได้นะได้นะ ไหนวะ
เอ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  ไอ้รถได้มีไอ้สัตว์ ผ่านละ
ต้องรอหรือเปล่า
เกิดที่อื่นเลย
เอาคันนี้ไปชนเลยได้ไหมวะเอ้ยมาแล้ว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 
ไอ้สัตว์มันมีคนเล่นเหมือนเราอ่ะ
แม่งแม่งกล้ารูปคมพวกเราอะ
<laughs>
กูเอง ไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะโดนลูกคม
เนี่ยเจอรถ เจอรถเดี๋ยวกูยิงบาซูก้าใส่ก่อนเลย
เอาเลย หยุดกระทันหัน
ขับเรื่อยๆเลยหยุดกระบอกเฮ้ยได้ไงได้ไงซ้าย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 
กูยิง เตรียมนะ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 ไอ้เหี้ยลอย ไม่ลอย
แค่โดนสะเก็ดน่าจะระเบิดแล้วมั้งรถเล็ก
เธอมันสะกิดเราเราสะกิดมันก็ระเบิดกันทั้งคู่
เฮ้ยเหี้ยชิบหายแล้ว
อะไรวะข้างหน้าน่ะข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เหี้ยแล้วรถถังรถ
ข้างหน้ากูเห็นสองคันน่ะ
คนนี้คน ไปทำยิงคนดิเหี้ย ไอ้เหี้ย
เออ
กล้าขนาดนี้เลยเหรอ
สิ่งแรกที่กูจะไปคือตรงนี้หวังว่าตัวสุดท้ายน่าจะเป็นพวกเราได้นะ เพราะว่าเราจะชนะแล้วอ่ะเหลืออีกแค่สามสิบแต้มเอง ยิงใคร
คนตายละ
แต่กูเห็นปืนใหญ่ๆโผล่ๆเฉียวๆ เหมือนแถวนี้น่าจะมีนะ
ถังถังข้างหน้าไอ้ทำเหี้ย
ข้างหลังหรือข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้าเห็นไหมน่ะ
เห็นแล้วจะ ยังมันยังมันยังไม่สังเกตยังไม่สังเกต เตรียมนะเตรียมนะ จุบเลย
เอ้ยได้เว้ย
แต่กูไม่ตายแต่กูไม่ตายแต่กูหลุดหลุดแมปกูหลุดแมปกูตายตาย
ไอ้เหี้ยถังไม่ตาย ไอ้เหี้ย
กูบาย
ไอ้รถถังไปหักเลยแต่ไอ้คนที่ลงมาข้างล่างก็พังตาย